สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องเฟซบุ๊กน้องหลินวัวงาม แล้วก็ช่องยูทูบน้องหลินหลินค่ะ มื้อนี้น้องหลินสิพามาเกี่ยวหญ้ากินนี่ไปให้งัวจ่อย ได้งัวจ่อยมาเลี้ยงพี่น้อง ข้อยก็เลยสิมาเกี่ยวหญ้าจักสี่ห้าหอบนี่ล่ะไปให้มัน พอได้ขุนมันให้มันอ้วน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวจ่อยนำค่ะ เดี๋ยวตอนนี้มาเบิ่งข้อยเกี่ยวหญ้าก่อน มาพี่น้องมา กินนี่กัน ข้อยก็มักอยู่ได้พี่น้อง ก็มักอยู่ แต่ว่ามันบ่ทนน้ำ บัดนี้หญ้าพื้นขึ้นแกมมันเนี่ยมันก็อยากตาย หน้าหนาวมานี่ก็เป็นดอกตัวเพิ่น ต้นน้อยๆก็เป็นดอก ได้งัวจ่อยมาเลี้ยงพี่น้อง จะเอาไปให้งัวจ่อยกิน ฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดแล้วงัวจ่อย พี่น้อง จ่อยส่ำไหน สิให้พี่น้องเบิ่ง พอจากนี้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ จ่อย จ่อยดีพี่น้อง จ่อยคักจ่อยแน่ จ่อย ไปตั้งชื่อมันว่าอีแก้วตาดวงใจ ชื่อแม่แก้วตาเนาะน้องเนาะ น้องจอย จ่อยดีเด้อครับพี่น้อง ท้องได้ 3 เดือนพร้อมค่ะ จ่อยแล้วก็ท้องได้ 3 เดือนผสม มาข้อยจะเว้าประวัติ วันนี้พี่น้องข้อยจะเว้าประวัติงัวตัวนี้ให้ฟังว่างัวจ่อยนี่ข้อยได้มาจากไส ข้อยได้มาจากในหมู่บ้านข้อยนี่ล่ะ ยายลาว ยายคนรู้จักกัน ลาวเลี้ยง ลาวมีงัวอยู่สามตัว บัดนี้ลาวบ่ค่อยมีหญ้า หญ้าลาวบ่เพียงพอหั้นนะพี่น้อง หญ้าลาวบ่เพียงพอ ตอนช่วงอันข้อยไปหาลาวช่วงบักโนรูมานั่น มันก็บ่จ่อยปานนี้เด้ มันก็บ่จ่อยปานนี้ ช่วงพายุโนรูมาติ ลาวบ่มีหญ้าเลยพี่น้อง นี่ล่ะคือพี่น้องเกษตรกร หนูอยากฝากถึงว่า คันผู้ใดบ่มีหญ้าบ่หลายนี่ล่ะ นี่ล่ะ ผลผลิตมัน หญ้าบ่ถึงมัน มันก็สิจ่อยจังซี้ หันไปให้พี่น้องเบิ่งอะ จ่อยจังซี้
ว้าว
จ่อยแบบนี้เลย ท้องได้ 3 เดือนพร้อม เพิ่นผสมสติงเล่ไว้ แม่นี่ เพิ่นผสมสติงเล่ไว้ หนูก็เลย ยายเพิ่นก็เลย หนูไปเห็น หนูก็เลย ยายเพิ่นสิมาแลกเอากับงัวข้อย อยากได้งัวสาว สิเว้าสู่ฟัง เพิ่นสิเอามาแลกกับงัวข้อย ข้อยก็เลยว่าบ่แลกหรอก คันสิอันนี้ข้อยก็สิซื้อเอา เพราะว่า คันสิขายข้อยก็สิซื้อเอา เพราะว่า ข้อยก็เลยซื้อเอามา ข้อยไปเห็นมัน ข้อยเห็นมัน ลาวมีหญ้าอยู่ แต่ว่าหญ้าลาวมันบ่ถึงพี่น้อง หญ้าลาวมันบ่ถึง แล้วก็พื้นที่ลาวน่ะมันน้ำท่วมเบิด ก็แต่สิโตนลาว ข้อยก็เลยเอาอีจ่อย ข้อยสิโตนอีจ่อย ข้อยย้านมันล้ม ข้อยก็เลย ทีแรกว่าสิไปเอาพุ้นเด้ ว่าสิไปเอาขึ้นใหม่ ขึ้นค่ำใหม่พุ้นเด้ ว่าสิไปเอา โอ๊ย ไหนๆ ก็สิเอามันมาเลี้ยงแล้ว ก็เลยพากันตัดสินใจกับน้องชาย น้องชายก็ว่า เอามันมาโลดว่าซั่น สิโตนซาดมันว่าซั่น ก็เลยได้เอามันมาเลี้ยง บัดนี้มันสิเป็นจั่งใดบัดนี้ วิธีแนวการเลี้ยงของข้อยนี่ก็คือ ข้อยให้กินหญ้าตั้งแต่เช้าจนฮอดแลงเลยเด้พี่น้อง ขุนบักคัก แล้วก็ให้กินหัวอาหารพร้อม หัวอาหารเสริมพร้อม ข้อยขุนเช้าแลงเลย หัวอาหารเสริม แล้วก็หญ้านี่ให้กินแบบทั้งเบิดมื้อเบิดคืนเลย กลางเว็นนั่นช่วงเช้าก็กินหัวอาหารแล้วก็สิไปปล่อยเล็มหญ้า เล็มหญ้ามาแล้วอะ ช่วงเที่ยงก็ให้กินบัดนี้ นี่ล่ะเพิ่นก็สิกินเบิดคืนเลย เพราะว่าอัดเต็มที่เลย มาถ่าเบิ่งว่า เดือนหนึ่งเพิ่นสิอ้วนขึ้นได้ส่ำใด เพราะว่าเพิ่นจ่อยแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีวิธีเฮ็ดให้เพิ่นอ้วนก็คอมเมนต์มาบอกข้อยนำแหน่เด้อ เพราะว่าข้อยก็บ่เคยซื้อจ่อยมาปานนี้จักเทื่อ <laughs> จ่อยอยู่ก็บ่ได้ว่าจ่อยจนเห็นซี่โครงจนเห็นอันนี้ ปานนี้จ่อยแฮงติดเนื้อติดหนังปานนี้ จ่อยอยู่ก็บ่ได้จ่อยปานนี้นะ ข้อยซื้อมา บัดนี้พอซื้อมาจ่อยแท้ๆ จักสิเป็นจั่งใดล่ะพี่น้อง เบิ่งไปนำกัน ข้อยก็กำลังซื้อมานี่ จ่อยคักๆ นี่ตัวแรกนี่ล่ะ ตัวอื่นก็ว่าจ่อยอยู่ก็บ่ได้จ่อยปานนี้เนาะ ซื้อมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพจเฟซบุ๊กหลินวัวงาม แล้วก็ช่องยูทูบหลิงหลิง เป็นกำลังใจให้น้องหลิงนำเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าก็สิ ตามสัญญาพี่น้องก็คือสิไปวัดส่วนสูงแม่ลูกเก้าเจริญ เพราะว่าเฮายังบ่ได้ถ่ายคลิปตัวนี้ให้พี่น้องเบิ่ง ก็ติดตามรับชมในคลิปต่อไปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ